เธอจ๋าข้าวหน้าหมูย่างกับไข่ออนเซ็นค่ะ หมูย่างฉ่ำๆราดซอสไปชุ่มๆเลยนะคะ หวานๆเค็มๆหอมน้ำมันงา on top ด้วยไข่ออนเซ็นเยิ้มๆถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นต์กด save ไว้เยอะๆนะคะ เตรียมซอสค่ะ คนต้นหอมกระเทียมทาคุมิ2น้ำเปล่า2น้ำตาลทราย1น้ำมันงา1เคี่ยวพองวดนิดนึงที่จริงไม่ต้องเคี่ยวก็ได้คนให้ละลายก็ใช้ได้แล้ว หมูสามชั้นสไลด์ย่างเอาหนังออกนะคะ ย่างให้เกรียมทั้งสองด้านฉันชอบกระเทียมนะคะฉันย่างลงไปด้วย เราใส่ซอสไปให้มันชุ่มเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยเราย่างไปในน้ำซอสให้น้ำซอสมันพองวด หมูมันจะเคลือบพอดีเลยเธอ เนี่ยหมูมันจะฉ่ำหอมน้ำมันงานะคะ มีความชุ่มของน้ำซอสเธอเอ้ยเสร็จแล้วเราเตรียมข้าวร้อนๆเลยค่ะ เอาซอสก้นกระทะนั่นนะคะมาราดข้าวนะคะคุณโปะหน้าด้วยหมูสามชั้นที่เมื่อกี้เราตั้งใจย่างไว้ เพราะเราตั้งใจกิน เสร็จแล้วนะคะ หมูมันจะมีความชุ่มเพราะเราราดน้ำซอสไปฉ่ำๆเลยเธอ หมูหอมๆชุ่มๆมันแตกๆซอสฉ่ำๆโปะหน้าด้วยไข่ออนเซ็นเธอ ฉันบอกได้คำเดียวว่าอร่อยทำง่ายๆได้ที่บ้านฉันมีสาหร่ายกับกระเทียมย่างด้วยนะ อย่าใส่ให้หมดอย่าให้ทิ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ